สวัสดีจ้าสวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เคาะสกอร์จัดกันไปครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปผลบัลลงดอร์สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะว่า มีใครได้อะไรกันบ้าง แล้วก็เป็นไปตามคาดหรือเปล่า เหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับทางเคาะสกอร์ด้วยนะครับ เราเริ่มกันที่ น่าจะเป็นรางวัลใหญ่สุดเมื่อวานนี้ ผลประกาศการโหวตของผลบัลลงดอร์เนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลาย ๆ คนน่าจะแบบ คือมันก็ลังลุ้นอยู่เนาะตามจริงถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คือโอสมานเดมเบเล่เองก็แทบจะแบบเขาเรียกว่าอะไรลอยลำมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ถูกไหมแต่มันเหมือนแบบมันมีหลายสื่อพยายามจะปั่น แล้วก็พยายามจะเขาเรียกว่า เห็นต่างในเคสของทางยามาลแล้วก็หลังจากจบการโหวตเองเนี่ยเหมือนในบัลลงดอร์ปีหน้าก็มีสำนักข่าวหลายสื่อก็ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าเสนอชื่อเข้ารับรางวัลอันนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราว่ากันอีกทีนะครับแต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้ครับรางวัลใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นรางวัลที่น่าจับตามองที่สุดก็คือบัลลงดอร์ของทางฝ่ายชาย ซึ่งเอาจริงๆถามว่ามันก็ไม่ได้แบบจะเบียดสูสีอะไรกันมากขนาดนั้น แต่เพียงว่าด้วยผลงานมันค่อนข้างแบบคือเดมเบเล่ในช่วงท้ายอ่ะเขามีสะดุดบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่เพียงว่าผลงานโดยรวมก็ยังดีครับ สุดท้ายแล้วบัลลงดอร์เนี่ยอันดับหนึ่งคืออุสมานเดมเบเล่จากปารีสแซงต์แชร์แมงครับของทางฝรั่งเศส มาในอันดับหนึ่งนะอันนี้คือรางวัลใหญ่ของบัลลงดอร์คือนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับจากปารีสแซงต์แชร์แมง ส่วนอันดับ 2 ก็เป็นทางรามียามาลของบาร์เซโลนาของสเปนครับแล้วก็อันดับ 3 วิตินยาอันดับ 4 เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเราถามว่าไอ้รายชื่ออาซาร่าวิตินยาคิเลียนเอ็มบัปเป้ฮาคิมี่ลาฟินยาอันนี้พอเข้าใจได้เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าฟุตบอลสเปนในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งของทางปารีสแซงต์แชร์แมงมันชอบโดดเด่นซะเหลือเกินแต่หนึ่งชื่อที่เฮ้ยไม่น่าเชื่อเหมือนกันนั่นคือสกอตแม็กโทมิเน่ครับใครจะไปเชื่อครับเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปแค่ปีกว่าๆสกอตแม็กโทมิเน่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แทบจะเป็นส่วนเกินแต่การย้ายไปนาโปลีส่งผลให้สกอตแม็กโทมิเน่ติดรายชื่อบัลลงดอร์หรือนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมในอันดับที่ 18 ครับซึ่งอันดับที่ 18 เนี่ยเหนือกว่าทั้งเจ้าเนเวส ลอตโรมาติเน่ ฟาเบียนลุยของฝรั่งไอของทางปารีส ดุมฟี่ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ ดีแคนไลท์ หรือแม้กระทั่งเวอร์จิลฟานไดคือสกอตแม็กโทมิเน่แม่งได้คะแนนโหวตสูงกว่าเซตนี้ด้วยนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับโอสมาเดมเบเร่เอง หรือแม้กระทั่งสกอตแม็กโทมิเน่นะ ที่สามารถคว้ารางวัลได้ ส่วนของทางบัลลงดอร์ฝั่งผู้หญิงบ้างครับบัลลงดอร์เฟมินิงนะนักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้เป็นทางไดตาน่าบอนมาตี้ครับของทางบาร์เซโลนาเป็นทางทีมชาติสเปนซึ่ง บอนมาตี้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะผู้หญิงที่ภาษาชาวบ้านคือไร้เทียมทานเลย เพราะว่าผลงานทั้งในนามสโมสรแล้วก็ในนามทีมชาติและที่สำคัญผลงานส่วนตัวของเธอเนี่ยต้องถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็บาร์เซโลนาเองโอเคครับในฟุตบอลสโมสรอาจจะมีสะดุดบ้างแต่ในนามทีมชาตินี่ถือว่าเยี่ยมยุทธที่สุดนะก็ถือว่าคว้ารางวัลฟุตบอลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมหญิงไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนอันดับ2เนี่ยเป็นทางคาเนเต้ของทางอาร์เซนอลแต่เป็นทีมชาติสเปนเหมือนกันแล้วก็มีอเลเซียรุโซของทางอาร์เซนอลเช่นเดียวกันครับมีอเลเซียปูเตยัสของทางอาร์เซนอลด้วยอาร์เซนอลเองเนี่ยติดมา2และบาร์ซ่าติดมา2บุเอยัสเนี่ยเป็นของบาร์เซโลนาเป็นของทีมชาติสเปนพูดง่ายๆว่าอันดับ1ถึงอันดับ4เป็นสเปนไปแล้ว3อังกฤษมีแค่คนเดียวถือว่านักฟุตบอลสาวสเปนกระทิงดุนี่ฟอร์มมาแรงครับส่วนอีกหนึ่งรางวัลครับใช้คำว่าตัวเมงโกป้าโตฟี่หรือว่าดาวรุ่งยอดเยี่ยมชายก็เป็นของทางยามาลก็ไม่มีใครสู้ได้เพราะว่าในกลุ่มของดาวรุ่งยอดเยี่ยมเนี่ยมันจะมียามาลมีเดซาดูเอซูอัลเนเวสเอสเตวาลหรือแม้กระทั่งยิลดิสของยูเวนตุสแต่ด้วยคะแนนโหวตเนี่ยมันค่อนข้างห่างแต่ปัญหาก็คือเคสของยามาลนี่แหละเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในฤดูกาลหน้าเกี่ยวกับเรื่องการหลุดบัลลงดอร์มันจะมีการเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องสิทธิ์สูงสุดเพราะยามาลเองเนี่ยเขามีสิทธิ์ได้บัลลงดอร์ด้วยและโดนเสนอชื่อเข้าแข่งซึ่งโอกาสในการบทลำบัลลังดอร์ครั้งหน้าเนี่ยนักเตะอาจจะนะครับเน้นย้ำยังไม่มีการ confirm แต่มีเรื่องการปรึกษานี้และนักเตะอาจจะต้องเลือกรางวัลใดรางวัลหนึ่งในการเข้าชิง อันนี้ก็ถือว่าถามว่าแฟร์ไหมมันก็แฟร์นะเพราะว่าด้วยหลักการเนาะสุดท้ายแล้วถ้าคุณมีชื่อลุ้นรางวัลใหญ่สุดรางวัลที่รองลงมาก็ต้องเปิดโอกาสให้กับ เขาเรียกว่าอะไรนะให้กับนักเตะคนอื่นๆที่ลุ้นรางวัลเพราะไม่งั้นถ้าสมมตินักเตะหนึ่งมีคุณสมบัติที่สามารถเข้าชิง5รางวัลได้มันจะทำให้การโหวตหรือการเลือกมันมีตัวแปรมากเกินไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจครับแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยดาวรุ่งยอดเยี่ยมชายเนี่ยก็เป็นของทางไอ้หนูยามาลไปส่วนของทางดาวรุ่งยอดเยี่ยมหญิงเนี่ยเป็นทางวิกกี้โลเปสครับของบาร์เซโลนาเหมือนกันนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของทางทีมชาติสเปนที่น่าจับตามอง character ดีฟุตบอลคือ skill ดีและที่สำคัญเล่นกับบาร์เซโลนา character ฟุตบอลมิดฟิลด์นี่ถือว่าทำได้ดีครับแล้วก็วิกกี้เองเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยนะของทางผู้หญิงเนี่ยก็มาจากทางสเปน สเปนจะเอาหมดเลยนะ <laughs> ส่วนของผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมไม่ใช่ใครที่ไหนครับดอนจาลูจีดอนนารุม่าครับในเวอร์ชั่นของทางปารีสแซงต์แชร์แมงทีมชาติอิตาลีครับดอนนารุม่าในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ต้องสืบครับที่ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงประสบความสำเร็จแบบเยี่ยมยุทธหรือแม้คือในนามทีมชาติอาจจะมีสะดุดบ้างแต่ก็เข้าใจได้ครับว่าด้วยองค์ประกอบโดยรวมของในนามทีมชาติมันอยู่ในช่วงขาลงหมดแต่ถ้าในนามของทางสโมสรอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแฟนบอลทั่วโลกตาตึงใจ แทบจะไม่มีข้อครหาใดๆ ส่วนอันดับ 2 ของผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมก็คือทางอาริซงเบเกอร์ แล้วก็มีทางยานซอมเมอร์ของทางอินเตอร์มิลานรวมถึงติโมกูตัวของทางเรอัลมาดริดนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายตัวท็อปทั้งนั้นนะ ส่วนของทางผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมหญิงเป็นของทางทีมชาติอังกฤษครับแฮนนาแฮมตันแฮมตันเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง character ดีของผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษที่พาทีมชาติอังกฤษประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาด้วย แล้วก็ถือว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ อังกฤษเหนียวแน่นเสียประตูน้อย clean sheet เยอะแล้วที่สำคัญ นี่คือทายาทของจอร์แดนพิกฟอร์ดเพราะอะไร เพราะเซฟลูกจุดโทษดีมากครับ แล้วเขียนไอ้ตารางการเซฟไว้ในขวดน้ำเหมือนกับจอร์แดนพิกฟอร์ดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษหญิงที่ค่อนข้างน่าสนใจและอนาคตค่อนข้างไกลแน่นอนเพราะว่าอายุยังน้อยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าผู้รักษาประตูส่วนผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนหลุยส์เอริเก้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงคือของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมันเสียดายถ้วยสุดท้ายอย่างเดียวเนาะชิงแชมป์สโมสรโลกที่โดนเชลซีไป แล้วหลังจากเชลซีได้ดูดิเสียทรงไปเลย <laughs> แต่ที่เหลือเขากวาดหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นยูฟาซูเปอร์คัพยูฟาแชมเปี้ยนลีกหรือแม้กระทั่งตัวในลีกต่างๆ คือเอริเก้กับปารีสแซงต์แชร์แมงหรือแม้กระทั่งโอสมาเลมเบเร่รวมถึงดอนดาลุมบ้าวิตินยาเองคือปีนี้เนี่ยมันมา peak ในปีเดียวกันที่หามันยากที่จะหาใครมาต่อก่อนได้ก็เป็นทางเอริเก้ครับที่ทำผลงานให้ปารีสแซงต์แชร์แมงประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เป็นทางผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมไป ส่วนผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของผู้หญิงก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นทาง วิกมันนะใช่ซาลวิน่าวิกมันครับคือผู้จัดการทีมของทีมชาติอังกฤษนั่นเองก็พาอังกฤษประสบความสำเร็จในฟุตบอลหญิงที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาด้วยผลงานที่เยี่ยมยอดและที่สำคัญสามารถเอาชนะสเปนได้อันนี้แหละครับถือว่าเป็นผลงานระดับ masterpiece สำหรับทีมชาติอังกฤษหญิงเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีครับถือเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งผู้จัดการทีมหญิงที่ คุมทีมแล้วโดดเด่นกว่าผู้จัดการทีมชายในทีมชาติอังกฤษเนี่ยผู้จัดการคือถ้าเราพูดถึงผู้จัดการทีมเนี่ยของฝั่งหญิงอะเด่นกว่าชายอีกเพราะว่าชายเองเนี่ยแกมาอยู่ในยุคของแกเรต เซาเกตไงช่วงหลังโทมัสทูเคิลก็ยังดูเงียบนะก็ยังดูเงียบนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้จัดการทีมที่น่าจับตามองในเวทีทีมชาติค่อนข้างเยอะครับส่วนอีก ผู้เล่นที่ทำประตูรวมมากที่สุดของทั้งสโมสรและทีมชาติก็คงหนีไม่พ้นทางวิกตอร์โยเคเลสก็ได้นี่ไปเพราะว่าดาวซันโวยุโรปกับคนทำประตูมันต้องแยกนะเพราะว่าหลายๆคนบอกเฮ้ยพี่อ้าวแล้วทำไมดาวซันโวยุโรปได้เป็นทางคิริยันเอ็มบัปเป้แต่วิกตอร์โยเคเลสเองไม่ได้แต่พอมาเป็นตัวผู้เล่นทำประตูรวมมากสุดดันเป็นโยเคเลสคือผมต้องใช้คำว่าอย่างนี้ครับว่า ของบัลลงดอร์เนี่ยผู้รักษาไอคนที่ทำประตูเขานับเป็นประตูเลย ไม่มีค่าสัมประสิทธิ์ไม่มีค่าส่วนต่างของลีกเข้าใจความหมายไหมแต่ถ้าเป็นดาวซัลโวสูงสุดของลีกเนี่ยเวลาไปนับดาวซัลโวของลาลิก้าสเปนเขา1นับ1แต่ของทาง โปรตุเกสเองเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์ของลีกเขาต่ำกว่ามันเลยกลายเป็นว่า1เขานับแค่ประมาณ 0.7 ไม่ได้ตีเป็น1นั่นหมายความว่าโยเคเลสอาจจะต้องยิงเกือบ2ลูกถึงจะเท่ากับเอ็มบัปเป้ยิง1ลูกเข้าใจความหมายไหมอันนี้คือหลักการคร่าวๆแต่ตัวเลขมันไม่ได้เป๊ะนะแต่เพียงว่าพอมันนับในการโหวตบัลลงดอร์เขา1นับ1เลยคือนับจำนวนประตูเลยไม่สนว่าลีกไหนขอให้อยู่ในยุโรปก็กลายเป็นทางวิกตอร์โยเคเลสได้ไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับรางวัลในงานนี้ด้วยทั้งหมดก็เป็นข่าวๆแล้วก็การอัปเดตผลบัลลงดอร์ประจำปีนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงแต่รางวัลไม่ใช่รางวัลแต่รางวัลเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยได้ครับส่วนเคสของไอ้ตัวยามาลเนี่ย อันนี้เนี่ยหลังจากนี้เองจะมีการประชุมเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่านักเตะคนหนึ่งไม่ควรมีสิทธิ์หรือเสนอชื่อเข้ารับรางวัลเกิน1รางวัลเหตุผลเพราะมันจะเป็นการตัดโอกาสเพราะว่าถ้าคุณสมบัติมันเข้าโดยส่วนมากเขาจะให้นักเตะคนนั้นเลือกว่าจะไปอยู่ในรางวัลที่สูงกว่าหรือรางวัลที่ถัดลงมาอันนี้คือเป็นตัวเลือกได้เดี๋ยวก็ต้องดูว่าในการโหวตบัลลงดอร์ครั้งหน้าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับผม